แหลมทรายบีชแคมปิ้งรีสอร์ทซอร์ทซอร์ท
พบกันอีกแล้วนะคะ กับเที่ยวไหนดี WhereToGo คลิปนี้เที่ยวไหนดีก็จะพามาเที่ยวทะเลพุมเรียงนะคะ เราจะพาไปแคมปิ้งแบบเป็นกางเต็นท์ค่ะ เป็นจุดกางเต็นท์ของ พุมเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ชื่อว่า
แหลมทรายบีชแคมปิ้งรีสอร์ทซอร์ทซอร์ท
เจอกันเลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็รับประทานอาหารแล้วก็กาแฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันที่
แหลมทรายแคมปิ้งบีช
ไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรคะเนี่ย
อ๋อชื่อปาค่ะ
อ๋อน้องปลานะคะ
ครับแม่ครัว
ใช่
โอเคนี่แม่ครัวของแหลมทรายนะ
อ๋อสำหรับคนที่จะเอาเต็นท์มาเองเนี่ย
ก็ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบ
ก็คือสำหรับใครนะคะที่มีเต็นท์อยู่แล้ว แล้วก็เอาเต็นท์มาเองก็คิดคิดเราเราคิดค่าเขาเรียกว่าเป็นค่าค่าที่แล้วกันหรือว่า
ค่าพื้นที่
อ่าค่าพื้นที่นะคะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบบาท
อย่างนี้แต่ว่าถ้าพี่จะพ่วงไฟทางแคมปิ้งแต่เราจะคิดค่าไฟ
เพิ่มอีกทีอ๋อถ้าเราพ่วงไป
ใช่ คือมันแยกกับค่าพื้นที่ไงแยกกัน
อ๋อ
ข้างใน
ไหน เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันว่า
น่าจะ
นี่
พามมีคนนอนอยู่
ใช่เปล่า
ไม่รู้
ท่านผู้ชมคะเป็นแบบนี้
ประมาณนี้
โอ้
เฮ้ยสบายอยู่
โอเคอยู่นะคะ นี่นี่ตอนกลางคืนก็บรรยากาศมันก็คงจะเย็นอะเนาะ
ก็ใช่ไม่ร้อนนะคะ
อืมโอเค
โอเคอยู่
บรรยากาศการกินของพวกเรานะ
มาถึงบรรยากาศการกินแล้วนะคะ ตอนนี้อาหารที่เราสั่งก็มาแล้ว ที่นี่ก็จะเป็นอาหารเน้นประเภท รู้เออรู้สึกว่าจะมีหมูกระทะด้วยนะคะ แล้วก็เรามาทะเลแน่นอนสิ่งที่เราต้องกินก็คือต้องเป็นอาหารทะเล
ส่งก่อนนะเฮีย
เสร็จสิ้นการรอคอยแขกรับเชิญพิเศษของเราได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
สวัสดีแฟนเพจค่ะ
ไปเพจ
แฟนเพจของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเพื่อนนิดนะคะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนนิดเพื่อนนิดขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
เรียกว่าเป็นแฟนคลับของเพจ
แฟนคลับ
เอ่อเที่ยวไหนดีแบบแฟนพันธุ์แท้เลยค่ะแฟนตัวยงเลยนะคะ
แฟนตัวยงกันเลยทีเดียว
แฟนตัวยงเลยค่ะ
แฟนตัวยงกันเลยทีเดียว
คุณพี่นิดนะคะกับคุณพี่
ใช่พี่ไหม พี่ไหมค่ะ
คุณพี่ใหม่นะคะ
พี่ไหม
อ๋อแฟนตัวยงนี้มาจากไหนอะคะพี่มาจากกรุงเทพมหานครโอ้โหอุตส่าห์บินตรงมาสุราษฎร์ธานีเลยนะคะโอ้สุดยอดมากเป็นแฟนตัวยง
โอ้ ใช่ค่ะตามมาเลยค่ะใช่ใช่ ชอบชอบเพจนี้มากเลยค่ะ ดูเรียวดี
อ๋อเหรอคะ
ดูออกใช่ไหมคะ
<laughs> ดีมากเลยใช่ไหมพี่โอ้โหสุดยอดนะคะเพจของเรานะคะมีคนติดตามเอ่อเพจเราบินตรงมาจากกรุงเทพมหานครเลยนะคะก็เรายินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอไชยานะคะอยู่ที่เอ่อ
ใช่
หลอดไปไหนแล้ว
อยู่ที่หาดทรายแหลมแหลมหาดแหลมทรายโอ้โห
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่คะ
เมื่อไหร่มึงจะหยุดพูด แต่นี่มาก็ไม่พูดทำทำเพลงแล้ว
รีบรีบหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ
รีบ เรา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 ต้องปิดโลโก้ด้วยนะเขาเขาไม่ได้ให้อะไรหรอ
นิดนึงนะนิดนึง แต่ว่าลูกค้าเข้าได้นะคะ
อ่าแล้วเขาก็ได้